สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ได้นำข่าวสารมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกตามเคยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันค่ะ และเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ เราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันเลยนะคะ
ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับอันดับแรกเลยท่านจะต้องไปเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับเพราะว่าคนที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ต้องขึ้นสถานะว่าไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะครับทีนี้มาดูเงื่อนไขครับก็จะแบ่งเป็นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม จะต้องเป็นผู้ประกันตนนะครับใน เก้า กิจการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับมาตรา สามสิบเก้า นะฮะต้องเป็นผู้ประกันตนมีสถานะเป็นผู้ประกันตนเนี่ยนะครับภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทีนี้ไปดูมาตรา สี่สิบ กันหน่อย มาตรา สี่สิบ เขาก็จะแบ่งเป็น สิบสาม จังหวัดแรก สิบสาม จังหวัดแรกต้องลงทะเบียนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็จ่ายเงินภายในวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วน สิบหก จังหวัดหลังท่านต้องลงทะเบียนแล้วก็ชำระเงินภายในวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมากลุ่มนี้ที่ผมบอกไปทั้ง สาม กลุ่มจะสามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับทีนี้เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างเอกสารที่ต้องใช้เบื้องต้นนะเดี๋ยวเขาจะให้ท่านเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็เอามาเขียนรายละเอียดนะครับก็ต้องใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาใบเสร็จที่ท่านเอาไปจ่ายเงินสำหรับมาตรา สี่สิบ นะครับอันนี้เดี๋ยวเขาต้องใช้นะฮะท่านต้องไปดาวน์โหลดเอกสารเพราะว่าเขาจะให้เซ็นลายมือชื่อแล้วก็นำส่งทางไปรษณีย์ก็ได้หรือไปส่งที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก หรือจะส่งเอกสารทางอีเมลก็ได้นะครับลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับทีนี้ก็มีคำถามเพิ่มเติมว่าเอ๊ะกลุ่มที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้และกลุ่มไหนที่ไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็จะมีในกลุ่ม สาม จังหวัดก็คืออยุธยาชลบุรีฉะเชิงเทราที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เขาขยายระยะเวลาให้นะครับแล้วก็กลุ่ม สิบหก จังหวัดที่ลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์นะเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นคนละกลุ่มกันนะครับก็ให้รอเช็คสิทธิ์ของท่านว่าท่านได้รับสิทธิ์ไหมตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนเป็นต้นไปก็คาดว่ากลุ่มนี้นะครับที่ลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะก็จะได้รับเงินเยียวยาในช่วงกลางเดือนกันยายนหรือวันที่ สิบห้า นะครับส่วนใครที่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินให้ท่านไปดูผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเงินเขาจะโอนให้ทุกวันพฤหัสและก็วันศุกร์นั่นเองนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมได้เลยครับ